สวัสดีครับมาพบกับช่อง Macronoz Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมในเกม Line Ranger นะครับ มาครับผมวันนี้นะครับเข้าเกมมาเมื่อคืนนี้นะครับผมก็มีทางด้านของตารางล็อกอินพิเศษฉลองครบรอบ8ปีเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ซึ่งจะมีแจกทั้งหมดนะผมเป็นทางด้านของตั๋วฉลองครบรอบ8ปีล้วนๆเลยนะครับผมกี่ใบก็นับกันไปตามที่เห็นนี้เลยนะครับ2 6 12นะครับบวกกับอีก5รวมไปทั้งหมด17ใบด้วยกันแล้วก็มีสุ่มแจกตามแต่ละช่วงเวลาอีกด้วยนะครับผมก็พยายามเข้ามาล็อกอินเล่นกันทุกวันนะครับก็จะได้ตั๋วกาชาไปเปิดกาชากันแบบฟรีๆเพื่อเอา Ranger มาย่อยหรือว่าบางตัวอาจจะใช้งานได้ดีใน stage วิ่งหรือว่าในส่วนไหนๆก็ตามแต่นะผมก็สามารถใช้งานได้นั่นเองนะครับผม มาครับเดี๋ยววันนี้นะผมเราไปเปิดส่วนที่เหลือกันดีกว่าครับสำหรับทางด้านของแพ็กเกจเกียร์ที่เรายังคงค้างอยู่อีกแพ็กเกจหนึ่งนั่นเองนะครับผมมาลุ้นรับกันดีกว่านะครับว่าในวันนี้เนี่ยผมจะยังมีดวงหรือเปล่าผมก่อนหน้านี้ได้เปิดทางด้านของแพ็กเกจ Ranger ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วใครยังไม่ดูก็ไปตามดูกันได้นะครับว่าผมได้ Ranger ตัวอะไรนะครับผม จะเกลือหรือไม่เกลือนะแต่ผมบอกได้แค่ว่ากำหมัดเท่านั้นแหละครับผม ก็พอจะเดาๆได้กันนะครับแต่ว่าผมจะได้ตัวอะไรนั้นก็ไปเปิดดูกันได้ผมในคลิปที่ผมเพิ่งจะลงไปนั่นเองฉะนั้นวันนี้มาเปิดสุ่มรับอุปกรณ์กันดีกว่าผมเกลือรอบเดียวไม่พอครับต้องเกลือกันแบบต่อเนื่องนะครับผมกล่องล่างนี่เลยครับล็อกอินทั้งหมด5ครั้งด้วยกันก็จะได้รับกล่องการันตีเกียร์1กล่องครับสำหรับแพ็กเกจนี้ซึ่งในแพ็กเกจนี้นะครับก็จะมีสุ่มทางด้านของเกียร์จันทราเกียร์คริสต์มาสเกียร์ฤดูร้อนนะผมเกียร์กบนั่นเองครับแต่ว่าจะไม่มีเกียร์ปีใหม่รวมในนี้ผมสิ่งที่ผมไม่อยากได้เลยนะครับก็คือแว่นดำน้ำของเกียร์เซตฤดูร้อนแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะผมจากเกียร์ทางด้านของเกียร์กบครับในช่องสุดท้ายเนี่ยครับที่ไม่อยากจะได้เลยนะผมโอ้โหมันเป็น4ชิ้นที่เกลือมากๆครับจากทั้งหมด20ชิ้นฉะนั้นผมขอแค่ทั้งหมด16ชิ้นครับ1ใน16ชิ้นผมก็ยังโอเคแล้วผมถ้าไม่ให้เกียร์จันทราได้จะยิ่ง happy มากเลยนะผมสำหรับรอบนี้ฉะนั้นเดี๋ยวมารอลุ้นไปพร้อมกันดีกว่าครับกดไปเลยแล้วกันครับผม กดรับมาแล้วครับผมคือ ลุ้นครับให้มันดิ้นสักหน่อยนึงนะครับผมให้มันดิ้นยาวๆสักนิดนึงนะครับ2ครั้งแล้วนะครับ3ครั้งครับผม4ครั้งนะครับผมจะรอดิ้นให้ครบ8ครั้งครับผม5ครั้งแล้วครับ5ครั้งแล้ว5ครั้งแล้วยังไง6ครั้งครับ6ครั้งโดด6ครั้งแล้วครับ7ครั้งครับผม7ครั้งแล้ว ครั้งที่8ครับโดดแล้วกดไปเลยแล้วกันคือโอ้โห ขอ1ใน16ยังไม่ให้เอา1ใน4มาให้ผมเลยละกัน ตัวเกมสุดจัดเกลือทั้งแพ็กเกจ Ranger เกลือทั้งแพ็กเกจเกียร์โอ้โหพระเจ้า กุมขมับครับกุมขมับตอนนี้เครียดเลยโอ้โหเท่ากับเดือนนี้ไม่ได้อะไรเพิ่มเติมเลยผมแต่ละชิ้นนี่โอ้โหสุดจัดจริงๆเครียดกันเลยทีเดียวโอ้แม่เจ้าเรดาร์ชั้นเยี่ยมลีโอนาร์ดเอามาทำไมครับเนี่ยอันเก่าในคลังยังมีที่ไม่ได้ใช้อยู่เลยครับสำหรับชิ้นนี้ สุดจัดจริงๆเกลือต้องเกลือให้สุดนะผมโอ้โห แม่เจ้าโว้ยเดี๋ยวไปดูเกียร์กับผมกันสักหน่อยนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวผมจะเปิดเกียร์โชว์นะครับผมสำหรับเกียร์รีโอนาชิ้นนี้นะว่าผมมีกี่ชิ้นแล้วนี่ครับมี3ชิ้นยังใช้แค่ชิ้นเดียวเท่านั้นเองครับผมอีก2ชิ้นก็ยังไม่ได้ใช้นะครับโอ้โห แม่เจ้า แต่ก็ล็อกไว้ก่อนครับผมดีกว่าไม่ได้อะไรเลยแล้วกันครับถือว่าเป็นเกียร์7ดาวอีก1ชิ้นแล้วกันนะผมเอาไว้ใส่ตัวการบินจะดีมากครับสำหรับชิ้นนี้เพราะว่ามันมีทางด้านของความแม่นยำ skill นั่นเองเดี๋ยวไปดูกันสักนิดนึงนะครับผม เมื่อกี้ยังไม่ได้ดูครับนี่ครับมันจะมีทางด้านของความแม่นยำนะครับผมไม่ใช่แม่นยำ skill ครับเป็นความแม่นยำผมเมื่อสักครู่นี้ผมพูดผิดนะครับก็จะตีปกติได้แม่นยำมากขึ้นเหมาะสำหรับ Ranger ที่เป็นสายการบินนะครับผมตีตัวบินได้แม่นยำมากขึ้นนั่นเองแล้วก็มีทั้งใช้ skill หลบ skill ครับแต่ข้อเสียของชิ้นนี้เลยคือมันไม่มีทางด้านของลดแร่นั่นเองครับก็ใส่ option ที่4เป็นลดแร่ก็ได้นะครับผมหรือว่าจะใส่ช่องกลางเป็น option ลดแร่ไปแล้วนะผมแล้วก็มาใส่ชิ้นนี้เนี่ยเป็น option ที่4เป็นพลังโจมตีกายเพิ่มก็จะดีครับทำให้ตีแรงยิ่งขึ้นนั่นเองผมสำหรับตัวการบินนะก็ถือว่าโอเคอยู่ครับเหมาะสำหรับตัวการบินใช้ได้ดีเลยเดี๋ยวเราไป PVP แก้เกลือกันสักหน่อยดีกว่าครับผมโอ้โหเห็นแบบนี้แล้วก็กำหมัดสุดๆไปเลยนะครับผมไม่ไหวจริงครับเกลือแบบนี้บ่อยๆก็ไม่ไหวนะครับผมแล้วก็ทีมนี้นะครับ ตัดแร่6ตัวเอาลองดูละกันนะผมไม่รู้ว่าจะได้สักกี่น้ำครับลองดูครับ ทีมที่1ครับผมเราจะพอชนะได้หรือเปล่านะครับมาครับ ลุยกันดีกว่า ฮึบฮึบฮึบยังไงซิยังไง รีบปล่อยตัวครับรีบปล่อยตัว ฮึบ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  ผมเปลี่ยนเอลซ่ากลับมาใช้ร่าง hyper อีกหนึ่งรอบผมก่อนนี้ผมลองใช้ร่าง ultra แล้วมันก็ดีครับปล่อยตัวได้เร็วดีแล้วก็ชดเชยในส่วนที่ทีมผมขาดไปได้ดีครับแต่ว่าทางด้านของความสามารถ hyper นั้นมันจะหายไปครับซึ่งผมมองว่าความสามารถ hyper ของเอลซ่าตัวนี้ยังเรียกได้ว่าดีอยู่ครับมันคล้ายๆกับของไทกะก่อนหน้านี้ของที่เคยออกมา ของไทกะก็คือการทำให้ต้าน skill ของสายไหวพริบเนี่ยหายไปครับเมื่อโดนเอลซ่าหรือว่าไทกะโจมตีฉะนั้นเอลซ่าเนี่ยพอมีเอลซ่าอยู่ในทีมสายไหวพริบฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่ว่าจะแสงมืดไม่ว่าจะโคลัมโบไม่ว่าจะ Ranger ปกติเนี่ยก็สามารถทำให้ค่าต้าน skill มันหายไปได้จากความสามารถ hyper นี้นะครับผมเป็นความสามารถในการสุ่มติดนะครับซึ่งผมมองว่ามันดีต่อทีมผมมากผมเพราะว่า Ranger สมัยนี้เนี่ยไม่ว่าจะแสงมืดหรือว่าโคลัมโบสายไหวพริบเก่งๆค่อนข้างจะมีเยอะผมใช้ในทีมทีมหนึ่งค่อนข้างจะหลายตัวฉะนั้นถ้าทำให้ต้าน skill หายไปของสายไหวพริบเนี่ยพอเราจัดการโจมตีไปปุ๊บก็จะสามารถทำ damage ได้หนักมากครับผมแล้วก็เข้าแบบเต็มๆเลยนั่นเองครับทำให้ฝั่งศัตรูตายได้ง่ายแล้วก็ ลบล้างให้ของพวก combo ตัดแร่ combo ตัวหนืดได้ดีนะครับผมฉะนั้นผมจึงเลือกกลับมาใช้ร่าง hyper อีกครั้งนั่นเองนะผม ก็ประมาณนี้ครับผมมาอีกกันอีกสักทีม2ทีมละกันนะครับทีมนี้ครับผมตัดแร่6ตัวครับผมโอ้โหขอข้ามก่อนเลยครับตัดแร่6ตัวกลัวจะไม่ไหวผมไม่อยากจะสู้ทีมที่มีตัดแร่เยอะๆนะครับผม ทีมนี้ละกันครับเมื่อกี้มีเอ็ดเวิร์ดแสงครับก็เลยผ่านเช่นเดียวกันครับผมโอ้ลองดูครับทีมนี้ก็ได้ครับผมมาครับมาครับ ลองดูกันดีกว่า จะเป็นยังไงบ้าง พึบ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  เจม่วงปล่อยมาแล้วต้องรีบจัดการเจม่วงมีเยลลี่ครับอุปสรรคปัญหาก้างขวางคอชิ้นใหญ่นะครับผม พึบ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  เรียกออกมา reset นะผมสำหรับเอลซ่า จะช่วยทีมผมได้เป็นอย่างดีครับสำหรับเอลซ่านะครับผม พึบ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  ไหนดูหน่อยซิเป็นไงบ้างโอ้โหหายเกลี้ยงครับหายเกลี้ยงต้องรีบกดอมตะกันเลยทันทีครับสำหรับฝั่งบอทนะครับผม พึบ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 ยังไงซิโอ้ใบกันรัวๆครับสำหรับเอ็ดเวิร์ดแสงคุ้มค่าจริงๆครับผมที่มีในทีมโอ้โห the แบกอย่างแท้ true นะครับผมสำหรับเอ็ดเวิร์ดแสง the แบกแบบปิดทองหลังพระครับโดยที่เราไม่รู้ตัวครับแต่ว่าผมสังเกตบ่อยๆนะครับสำหรับการใบ้ติดหัวนะครับผม โอ้ดีเลยทีเดียวนะครับ แถมยังมีความสามารถเปิดเจาะสายพลังชั้นยอดอีกด้วยนะครับผมโอ้โหดีไปเลยนะครับ เป็นไงบ้างทีมนี้น่าจะชนะได้ไม่มีปัญหาผมโอ้สบายสบายครับต้นลีกตอนนี้ผมก็กลับขึ้นมา Master 2ได้แล้วนะผมโอ้โหเพราะต้นลีกเนี่ยค่อนข้างที่จะมีทีมแข็งๆเยอะครับในลีกระดับสูงการไต่ขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเพราะว่าทีมผมไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากมายผมโอ้โห แต่ไต่ขึ้นมาได้แบบนี้ผมก็ดีใจแล้วนะครับผม ค่อนข้างที่จะต้องคัดคู่ต่อสู้สักนิดนึงนะครับกว่าจะตีได้สักหนึ่งทีมนะครับผม ทีมนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาเคยมาตีผมหรือเปล่านะครับผมแต่ผมจำได้เหมือนว่าเขามาตีผมหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวผมไปเช็คสักครู่หนึ่งนะครับ ผมเช็คมาแล้วนะครับผมทีมนี้ตีผมจริงด้วยครับก่อนปิดลีก PVP เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองนะครับผมฉะนั้นผมจึงขอตีคืนละกันนะครับผมชนะแพ้ไม่รู้ครับแต่ว่าขอตีหน่อยละกันนะครับผมมาครับลุยกันดีกว่า พึบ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  ลุยกันครับลุยกัน ไม่รู้ว่าผมจะสู้ทีมนี้ไหวไหมนะครับเพราะว่าทีมนี้น่าจะโหดพอตัวเลยเกียร์น่าจะอึดพอสมควรครับไหนลองดูละกันนะครับผมเอาเท่าที่ไหวครับ มาครับมาครับ ลุยกันดีกว่าโอ้ฝั่งนู้นเอลซ่าปล่อยแบบรัวๆเลยนะครับผมสำหรับ Ranger ฝั่งตรงข้ามใส่รถ cooldown Ranger มาเยอะน่าดูเลยนะครับเนี่ยโอ้โห แต่โดน stun ไปทั้งหมู่ทั้งแผงเลยนะครับนี่โอ้โหสุดยอดครับสำหรับโคนี่สล็อตใช้งานได้ดีอยู่นะครับผมยังไม่โดน nerf ครับใครจะปั้นก็คิดไม่ผิดหรอกนะครับผมปั้นให้สุดครับปั้นจน max ได้เลยครับผมใครที่ปั้นค้างคาไว้อยู่ อย่าปั้นแบบครึ่งๆกลางๆครับความสามารถมันจะเห็นได้ไม่ชัดเจนนั่นเองครับผมฉะนั้นมาลุยกันดีกว่าครับทีมนี้น่าจะไม่มีปัญหาครับชนะแน่นอนครับผม เรียบร้อยไปโอ้โหไม่มีปัญหาครับ เอาคืนสำเร็จนะผมภารกิจในรอบนี้ เรียบร้อยไปครับเดี๋ยวดูเกียร์ครับสักนิดหนึ่งนะครับผมโอ้โหมีดาบมีเงาโอ้โหมีหน้าเราถึงอึดขึ้นนะผมเท่าที่เราสังเกตเห็นเลยนะครับว่าเกียร์เขาเป็นระดับไหนแล้วแต่ชนะได้ก็โอเคแล้วนะครับผม สำหรับวันนี้ก็มาเปิดแพ็กเกจเกียร์กันประมาณนี้ผมเห็นกันไปแล้วนะครับว่าเกลือหรือไม่เกลือใครซื้อตามก็ขอให้โชคดีแล้วกันครับใครยังไม่ได้เปิดก็ขอให้ได้ขอให้โดนเกียร์ชิ้นที่ถูกใจครับขอให้ได้เซตจันทาละกันนะครับผมใครที่เปิดอะไรได้ก็มาคอมเมนต์อวดกันใต้คลิปได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย